อยู่ไสเนาะ
อยู่โพกระสัง
โพกระสัง ก็คณะญาติโยมผู้อพยพมาพักพิงวัดบ้านพระอานก็กำลังตักข้าว เป็นการตักอาหารเช้า ขอให้ทุกท่านทานข้าว
วัดเราก็ไม่น้อยหน้ากันเหมือนกันเลยเว้ย คนเยอะเหมือนกันเลยเว้ย
เออ อ๋อ โอเค เอามาเติมอีก
หนุ่มๆ ทานให้อิ่ม หนุ่มน้อยโพธิ์กระสัง ก็ญาติโยม พ่อแม่ลุงป้าน้าอา ที่อพยพมาพักพิงกำลังรับประทานอาหารเช้า ก็ปรารถนาวิงวอนให้ทั้งสองฝ่ายสองประเทศได้พูดคุยตกลงกัน เพื่อที่ชายแดนของเราจะได้สงบ ญาติโยมลูกหลานก็จะได้กลับไปสู่ภูมิลำเนา ดำเนินชีวิตอย่างสงบสุขสืบต่อไปดังเดิม ก็สงครามไม่มีใครชนะ มีแต่ฝ่ายที่แพ้ แพ้ทั้งสองฝ่าย เกิดความเสียหายทางเศรษฐกิจ ขนาดญาติโยมเราก็พลอยไม่สงบต้องอพยพระหกระเหิน ลูกหลานของเราก็ต้องเร่ร่อนพักต่างบ้านต่างเมือง ก็ส่งผลหลายอย่าง เด็กนักเรียนก็ไม่ได้ศึกษาเล่าเรียนต้องพักการเรียน พลอยส่งผลในทุกๆส่วนทุกๆฝ่ายในทุกๆด้าน ก็ขอให้เหตุการณ์ไม่สงบกลับมาสงบดังเดิมโดยเร็ววัน บรรยากาศ <laughs> บรรยากาศญาติโยมก็กำลังทานข้าว ถ่ายรูปเฟซ <laughs> ชุดล็อกเฟซ พระสมพงษ์ สกอ สกอ บ้านโพธิ์กระสังก็พูดสวยเช่นเดียวกันกับบ้านเรา แสดงเพลิงซะตรงเรียงเนาะ แสดงเพลิงตึมตึมตึม ก็ เมื่อคืนก็เสียงปืนก็ดังทั้งคืน ดังทุกวินาที นาทีละลูกสองลูกวินาที ดังตลอด กุฏิหลวงพี่สะเทือนสั่นดึงดึง โตพี่บัวเนาะ โต โอ้ติงโป
เตา
ก็ได้นำข้าว บาตรที่บิณฑบาตมาเมื่อเช้ามาร่วมสมทบ กับ ของคณะแม่ครัว แม่ครัวก็กำลัง ผัดข้าวผัด เป็น ข้าวผัด เพื่อเตรียม อาหารเช้าให้คณะผู้มาพักพิง
ช่วยกันไม่เหมือนงวดที่แล้วเลย หน่วยงานทางอื่นช่วยมาเนาะ เวลาจะลงพื้นที่ ไหนพี่โต๊ด
ก็คณะ แม่ครัว ท่านก็
เป็นอาหารจานเดียวข้าวผัดค่ะ
เพราะว่า เรื่อง ก็คณะแม่ครัวแม่บ้าน ตลอดถึงญาติโยมที่มาพักพิง บ้านโพกระสังก็มาช่วย เตรียมกับข้าว เตรียมอุปกรณ์เตรียม สิ่งของทำกับข้าวมื้อเที่ยงในการ หั่นปลา น่าจะเป็นมื้อเที่ยงมื้อเช้าก็เป็นข้าวผัด ตามที่ญาติโยมได้เห็น ขออนุโมทนา คณะ แม่บ้าน คุณพี่คุณป้าคุณน้าคุณอาทุกท่าน ที่ได้ร่วมแรงช่วยกัน เนื่องจากทางวัด ทางศูนย์พักพิงก็ไม่มีงบ ในการประกอบอาหาร ก็อาศัยว่าญาติโยมทุกท่านแม่ครัวชาวบ้านช่วยๆกัน แม่บ้านหมู่ 11ก็กำลังนึ่งข้าว
มานึ่งข้าวค่ะ ข้าวผัดค่ะ
เป็นนึ่งข้าวสวย นึ่งข้าวเจ้าแล้วก็ เอาไปผัดข้าวผัดในมื้อเช้า ก็มีญาติโยมที่มาพักพิงก็ประมาณ 300 กว่าท่าน ทั้งเด็กผู้ใหญ่คนเฒ่าคนแก่ เราก็ช่วยๆกันไป เนื่องด้วยงบประมาณทางราชการก็ยังไม่มียังไม่ตกมา อาศัยว่าเราช่วยเหลือกันไปก่อน
นะครับ เอ้ยอ้ำมันเป็นได้บอกเป็นลูก
หน่อย
หนาวบ่
หนาวนะมากับยาย อยู่ปอไหนเอ่ย
อนุบาลสอง
อนุบาลสอง คอยทานข้าวนี่วันนี้มีข้าวผัดนะ
ไอ้นี่ว่ะ
ข้าวผัดไข่ เกา เกาบริจาค ญาติโยมก็ช่วยบริจาค ในด้านของข้าวสาร คนละเล็กคนละน้อย เพราะทางศูนย์พักพิงก็ยังไม่มีงบประมาณ ก็อาศัยว่าญาติโยมบ้านเราช่วยเหลือกัน ในด้านของข้าวสารในด้านของ ปัจจัยที่มาซื้อ วัตถุดิบในการปรุงอาหาร เช้าเที่ยงค่ำ เพื่อรองรับ เพื่อให้คณะผู้พักพิงได้ทาน ได้ มี ขออนุโมทนา แม่ครัวแม่บ้านทุกคนทุกท่าน
ไอ้กดเอาที่ไอ้ขันหาขันแตน
ก็ แม่บ้านพ่อบ้านก็กำลังตระเตรียมอาหารเช้า เป็นข้าวผัด ไข่ ให้ญาติโยมที่มาพักพิงได้ ทานอิ่ม ในช่วงเช้า ต่อไป ก็ หนุ่มๆ ก็มาช่วยหนุ่มๆผู้ พักพิงผู้อพยพก็มาช่วย ตระเตรียมโต๊ะเป็นที่ทานข้าว ก็ญาติโยม พ่อแม่ลุงป้าน้าอา ที่อพยพมาพักพิงกำลังรับประทานอาหารเช้า ก็ปรารถนาวิงวอนให้ทั้งสองฝ่ายสองประเทศได้พูดคุยตกลงกัน เพื่อที่ชายแดนของเราจะได้สงบ ญาติโยมลูกหลานก็จะได้กลับไปสู่ภูมิลำเนา ดำเนินชีวิตอย่างสงบสุขสืบต่อไปดังเดิม ก็สงครามไม่มีใครชนะ มีแต่ฝ่ายที่แพ้ แพ้ทั้งสองฝ่าย เกิดความเสียหายทางเศรษฐกิจ ขนาดญาติโยมเราก็พลอยไม่สงบต้องอพยพระหกระเหิน ลูกหลานของเราก็ต้องเร่ร่อนพักต่างบ้านต่างเมือง ก็ส่งผลหลายอย่าง เด็กนักเรียนก็ไม่ได้ศึกษาเล่าเรียนต้องพักการเรียน พลอยส่งผลในทุกๆส่วนทุกๆฝ่ายในทุกๆด้าน ก็ขอให้เหตุการณ์ไม่สงบกลับมาสงบดังเดิมโดยเร็ววัน ก็ขออนุโมทนาคณะแม่ครัวทุกคนทุกท่านที่ช่วยปรุงอาหารให้ญาติพี่น้องลูกหลานที่อพยพมาพักพิงบ้านพระอางในวันนี้ในทุกมื้อ ขอแม่ครัวทุกท่านมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงมีความสุข และขอให้เหตุการณ์การปะทะชายแดนระหว่างไทยกัมพูชากลับมาสงบ <coughs> โดยเร็ววัน เพื่อที่ลูกหลานญาติพี่น้องของเราจะได้กลับสู่ภูมิลำเนา ดำเนินชีวิตอย่างปกติสุขเช่นเดิม เศรษฐกิจก็จะกลับมาดีดังเดิม และขออนุโมทนาญาติโยมที่ดูคลิปทุกคนทุกท่าน ขอให้มีความสุขความเจริญเช่นเดียวกัน ขอเจริญพร